สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะมาดู เสน่ห์จันทร์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีเสน่ห์จันทร์ต้นหนึ่งที่อยากจะมาอัปเดตนะครับ ก็ไม่ใช่เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ เป็น เสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะ ก็จะมาดูว่า หลังจากที่ผ่าตาไปแล้วนะครับ ผ่าตาไปแล้วเนี่ย ไปดูความคืบหน้าของเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่ผ่าชิ้นตานะครับ ไปดูกันเลย นี่เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลาย นี่นะครับ ต้นแรกต้นนี้ครับ นี่นะครับ ก็กำลังโต โตช้านะครับ โตช้ามากหลายเดือนแล้ว เพราะว่าชิ้นตาเขาเล็กมากเลย อันนี้ต้นที่สองนะครับ ก็ออกเป็นประกายดาว ส่วนกลุ่มนี้ครับ นี่ยังไม่ได้แยกต้นหนึ่ง น่าจะออกเป็น ไม่รู้ จะเป็นประกายดาวหรือเปล่า หรือจะเป็นโกเมนนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เดี๋ยวแยกดูเลยแล้วกัน นี่นะครับ ก็จะมาลอง รื้อเลยแล้วกันว่า เป็นยังไงบ้าง ก็มีรากโผล่นะครับ นี่ครับ โตค่อนข้างช้าครับ ต้นที่สองครับ อันนี้เป็นประกายดาว โผล่ออกมาเป็นประกายดาว ส่วนต้นใหญ่น่าจะ ก็มี จุดอยู่บ้างนะครับ แต่ค่อนข้างจะน้อย อาจจะเป็นโกเมนก็ได้ ก็ได้ทั้งหมด 6 ต้นนะครับ นี่ก็ต้นที่1นะครับ เล็กมากนะครับ ต้นที่2ก็ออกเป็นประกายดาวอยู่นะครับ ต้นที่3นี่ออกเป็นโกเมน ต้นที่ 4 นี่เล็กมากนะครับ จิ๋วเลย ต้นที่ 5 เป็นประกายดาว และต้นที่ 6 ก็ออกมาเป็น เสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับ นี่ก็คือ การอัปเดตการผ่าชิ้นตาเสน่ห์จันทร์ประกายดาวกลายนะครับ ก็ค่อย มาอัปเดตกันอีกทีว่า เขาจะโตเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็ต้องขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับมีอยู่ทั้งหมด 7 ต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ 1 ต้นที่ 2 นะครับ ต้นที่ 3 ต้นที่ 4 แล้วก็นี่นะครับ กระถางนี้มี 3 เป็นตอนะครับ มีอยู่ 3 ต้น เดี๋ยวก็จะได้แยกนะครับ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น